อารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงโห หรือแม่น้ำเหลือง แม่น้ำเหลือง หรือแม่น้ำฮวงโห เป็นแม่น้ำสายยาวเป็นอันดับสองของจีน รองจากแม่น้ำแยงซีหรือแม่น้ำฉางเจียง ชื่อแม่น้ำเหลืองได้จากดินทรายสีเหลืองที่แม่น้ำสายนี้พัดพามาจากทิศตะวันตก ทำให้ความอุดมสมบูรณ์ ในสองฟากแม่น้ำและในบริเวณที่แม่น้ำสายนี้ท่วมท้น แม่น้ำเหลืองให้ทั้งความอุดมสมบูรณ์ในการเพาะปลูก ทำมาหากิน และทำให้เกิดความหายนะทั้งทรัพย์สินและชีวิตเมื่อแม่น้ำเกิดท่วมท้น ดังนั้นแม่น้ำเหลืองจึงได้อีกชื่อหนึ่งว่าแม่น้ำวิปโยค แม่น้ำฮวงโห หรือแม่น้ำเหลือง นับเป็นอู่อารยธรรมอันทรงคุณค่าแห่งหนึ่งบนแผ่นดินใหญ่ มีหลักฐานการขุดพบซากฟอสซิลที่ระบุว่ามีมนุษย์วานรอายุ ห้าถึงหก แสนปีก่อนในยุคดึกดำบรรพ์อาศัยอยู่เรียกมนุษย์วานรหลันเถียนหรือมนุษย์วานรที่เป็นบรรพบุรุษของชนชาติจีนที่อาศัยอยู่ในอำเภอหลันเถียนของมณฑลส่านซี และเนื่องจากบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเหลืองเป็นแหล่งที่ดินดีและอุดมสมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุสำคัญต่อพืชจึงเหมาะแก่การเพาะปลูก ประกอบกับสภาพอากาศอบอุ่นชุ่มชื่นเหมาะแก่การตั้งบ้านสร้างเมือง ถิ่นนี้จึงเป็นแหล่งที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางประเพณีวัฒนธรรม เช่น บริเวณสายน้ำตอนกลางและตอนปลายเป็นแหล่งกำเนิดวัฒนธรรมหยางเซาที่มีอายุเก่าแก่ราว สามพัน ปีถึง ห้าพัน ปี ตามหลักฐานที่มีการค้นพบซากโบราณสถานและเครื่องเคลือบสีโดยเฉพาะเครื่องเคลือบสีแดง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วัฒนธรรมเครื่องเคลือบสี กระจายอยู่ในอาณาบริเวณมณฑลเหอหนัน อารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงโห หรือแม่น้ำเหลือง แบ่งเป็นสองยุคคือ หนึ่ง อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ สอง อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์ จากหลักฐานทางโบราณคดี แสดงให้เห็นว่ามีผู้คนอยู่อาศัยบนแผ่นดินจีน มาเป็นเวลานานกว่าหนึ่งล้านปีแล้ว โครงกระดูกมนุษย์โบราณ คือมนุษย์หยวนโหม่ อายุประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนปีมาแล้ว และมนุษย์ปักกิ่งที่ถ้ำโจวโขเตี้ยน ใกล้กรุงปักกิ่งหรือเป๋จิง อายุประมาณ ห้าแสนปีมาแล้ว อารยธรรมจีนสมัยประวัติศาสตร์แบ่งออกเป็นสี่ราชวงศ์ได้แก่ หนึ่ง สมัยราชวงศ์ชาง สอง สมัยราชวงศ์โจว สาม สมัยราชวงศ์ฉิน สี่ สมัยราชวงศ์ฮั่น